สวัสดีค่ะ วันนี้ครูกบจะมาแชร์ประสบการณ์ลดน้ำหนักของตัวเองนะคะ เป็นการลดน้ำหนักโดยไม่ต้องออกกำลังกายค่ะ ลดน้ำหนักได้ สิบ โลภายใน สาม เดือนนะคะ ซึ่งโปรแกรมนี้เราจะมีการทานโปรตีนพร้อมไปกับคุมอาหารนะคะ เราจะมีการทานโปรตีน สอง มื้อ แล้วก็ทานอาหารเที่ยง หนึ่ง มื้อนะคะ โปรแกรมลดน้ำหนักนี้จะตรงตามความต้องการของกบมากเลยค่ะ เพราะว่าไม่ต้องออกกำลังกาย และน้ำหนักก็ลดลงเร็วภายใน สาม เดือนค่ะ แต่การลดน้ำหนักตรงนี้เราต้องมีวินัยในตัวเองนะคะ ถ้าไม่มีวินัยในตัวเองก็จะผ่านไปยากเหมือนกันค่ะ แต่ผลที่ได้ก็คุ้มค่ามากเลยค่ะ ทำให้เราสุขภาพดีขึ้น ผิวใส หน้าเด็กลง ที่สำคัญผอมลงด้วยค่ะ ดูอาหารมื้อเที่ยงแต่ละมื้อสิคะ มื้อสวรรค์ของคนลดความอ้วนค่ะ เราจะจัดเต็มในมื้อเที่ยงของทุกวันค่ะ เรามาดูผลลัพธ์ของการมีวินัยในตัวเองกันนะคะ Day หนึ่ง กับ Day เก้าสิบ ค่ะ เราจะเก็บภาพความทรงจำของการลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายกันไว้ค่ะ น้ำหนักลดลงเยอะมาก สัดส่วนก็ลดลงเยอะมากเช่นกันค่ะ ไม่ผิดหวังกับการเข้าโปรแกรมลดน้ำหนักในครั้งนี้เลยค่ะ ไม่เหนื่อย ไม่โซ ไม่หวิว แล้วก็ไม่ต้องออกกำลังกายค่ะ ถึงแม้ว่าในบางครั้งเราอยากกินอาหารหรือว่าขนมที่เราชอบ แต่การมีวินัยในตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์เป็นที่น่าพอใจและตรงตามเป้าหมายของเรานะคะ เรามาคุมน้ำหนักหรือว่ามาลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายกันค่ะ ใครสนใจสอบถามกบได้นะคะ ขอบคุณโปรแกรมดีๆจาก BitFit นะคะ โปรแกรมลดน้ำหนักของคุณหมอค่ะ ทำให้ครูกบกลับมาผอมสวยได้อีกครั้ง ขอบคุณมากๆค่ะ